สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Deathly Stillness นะฮะ เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้มั้งเพิ่งไปเห็นว่าเขาปล่อยให้เล่นฟรีนะฮะ ก็เลยอยากจะลองมาเล่นดูนะฮะ โอเค เริ่มเล่นกันเลยนะฮะ โอเค เริ่มแรกก็สร้างตัวละครนะครับเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวมีผู้หญิงไหมเนี่ย ผมชอบตัวละครที่เป็นผู้หญิงมากหรือว่ามันไม่มี ไม่มีเหรอ งั้นเอาผู้ชายก็ได้อ๋อเอาชุดไหนดี ชุดนี้ชุดนี้ เดี๋ยวผมขอแต่งขอเลือกตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ผมเอาชุดนี้เพราะว่าเหมือนเกม The Division ดีนะฮะ Let's go นะครับ เอาเป็นไฮเวย์ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นเล่นที่ Village นะครับโอ้โหยังเป็นภาษาจีนอยู่เลยเนี่ย Chapter 1โอเคโหน่าจะเป็นเอาชีวิตรอดเป็น wave wave ใช่ไหม หรือว่าแบบในแนว Left 4 Dead เนี่ย หรือเปล่า แต่ว่ามันให้เล่นคนเดียวอะ co-op ไม่ได้ มันเกมนี้น่าจะ co-op ได้นะ ถ้า co-op ได้น่าจะดี เอ้ยเอ้ยโอ้โห ระบบ ragdoll นะครับ โอเค มีเฟรมร่วงนิดนึงนะ เพราะว่าคอมกากนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหอึดมาก โอ้โหต้องเข้าหัวถึงจะตาย เฮ้ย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 ดุมากดุมาก โอ้โห เตะปุ่มไหนเนี่ย V ใช่ไหมโอเค V melee attack โอเค อ๋อ เออ โอ้โห หัวนัดเดียวคือจอดอะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียง เอ้ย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 โอ้โห เลือด regenerate health ใช่ไหมโอเค หรือว่าต้องเก็บ item ฟื้นพลังนั่งยิงโอ้ไม่โดนว่ะโอ้เดินกันแบบ เดินกันเฉย แล้วแอนิเมชันเวลา เห็นแม่งพร้อมกันเลยนะ โอเค reload ศูนย์เยอะดีแอนิเมชันกระโดด เอ้ย เอ้ย โอ้ถ้าตายโอ้ยโอ้โหอ๋อ นึกว่าแบบหัวแหว่งเข้าไปไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีตัวเห็น ตัวไหนเห็น มาแล้ว มาแล้ว นี่ไงล่ะ อ๋อ stun โอเค melee attack เพื่อ stun โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงล่ะ นี่ นี่เข้าหัวเลย ไปทางไหนต่อ ในทางนี้นะฮะ เอ้ย โอ้โห ชอบอ่ะ ชอบ ragdoll อ่ะ โอเค เอ้ย เอ้ย มันยิง โอ้ยยิงรัวๆก็ได้ดิ กูจะถอยทำไมเนี่ย เอ้ยเอ้ย โอ้ย slow <laughs> มี slow ด้วย อู้ถ้าไม่เข้าหัวคือแบบอึดมาก ถ้าเข้าหัวคือนัดเดียวไปเลยนะฮะ โอเค ไปทางไหนต่อ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ น่าจะทางนู้นใช่ไหมน่าจะทางนู้นแหละ เดี๋ยวน่าจะเข้าบ้านหลังนี้ได้หรือเปล่า แป๊บนึง เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ โอเค น่าจะไปทางนู้นนะฮะ ตรงนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ E สลับอะไรใช่ไหมอ๋อ Q E โอเค เรียนรู้ ไปทีละนิดหน่อยนะฮะ ไปทางนี้ต่อนะครับ โอเค กระสุน reload เฮ้ย อ๋อ เลือดมันไม่ได้ อ๋อ แถบเพื่อดูนี่ เราเปิดกระเป๋าปุ่มไหนเนี่ย ลืมแป๊บนึง sprint walk pick up melee โอเค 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 ไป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  จัดการซอมบี้ต่อนะฮะ เอ้า อ๋อ ข้างหลังหรือเปล่า ข้างหลังก็ติดกำแพงล่องหนอีก โอ้ สุดยอดมากเลย <laughs> ประตู เข้าไม่ได้ ทางนี้ล่ะ ไม่ได้ โอ้ my god นี่ไง นี่ น็อกไปดิ อ่ะ จบ โอ้โห มาซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเล่นด่าน Village ต่อ โอเคนะครับ ผมมาต่อที่ map Village ต่อนะครับ เป็นโหมด Hard นะฮะ มา น่าจะให้จัดการซอมบี้เหมือนเดิมนะครับ มาเลย โอ้โห มาเลย มาเลย โอ้ โอ้โห asset อย่างเยอะกระตุกแน่นอน นะฮะ เอ้ย แต่ Optimize ดีนะ โอเค น่าจะให้จัดการซอมบี้เหมือนเดิมนะครับ จัดการซอมบี้ให้ครบ 48 ตัว อ่ะฮะ มา จัดการฝูงแรกก่อน เฮ้ย นี่ อ๋อ AK ใส่ suppressor ก็นึกว่าอยู่ โอ้ยโอ้ยหลังหลังหลังเข้าหลังเข้า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ดุมาก ดุมาก ดุมากมาก โอ้ มันก้ม มันก้มหลบ นี่ไงล่ะ มีก้มหลบ เฮ้ย มาแต่ไหนเนี่ย อู้ย โหดมาก สมชื่อโหมด hard แต่การควบคุมแบบยังเก้ๆกังๆอยู่นะฮะ ก็เลยแบบ ยังไม่ตอบสนองเท่าที่ควร โอ้ มาแล้ว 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 โอ้โห โอเค น่าจะมีกระสุนให้เก็บ เหมือนหลังเข้าเหมือนหลังเข้าอุ้ยนั่นไงเอื้อ โอเคเริ่มใหม่นะครับ มาเลยมาเลย มันแบบซอมบี้มันกลืนเข้าไปในฉากอะผมไม่ค่อยเห็น แล้วไม่รู้ว่ามันมาจากไหนด้วยนะ เนี่ยเสียงข้างหลังมาอีกแล้วอ๋อนี่โอเค เฮ้ยตายดิเฮ้ยโอ้โห reload ก่อน โอเค มา เออ เข้าหัวคือ headshot มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่โอ้ยโอ้ยเยอะมากเยอะมากโอ้โหเยอะมาก โอ้กระสุน โอ้ กระสุนกระสุนโอเคชั้นสองเช็คชั้นสอง อ๋อชุดนี้เหมือนเกม Ghost Recon น่ะ ต่อนะครับ สำรวจที่ละบ้านไปเลย เดี๋ยวเช็คตรงนี้ก่อนมีไหม ไม่น่ามีนะฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเยอะมาก โอ้ยเยอะมากเยอะมาก โอ้เยอะ เยอะชิบเป่ง แล้วทำไมมันไม่มี item เพื่อเพิ่มเลือดวะเนี่ย มันต้องฮิวปุ่มไหนเนี่ยแล้วนึง เฮ้ยมันไม่มีปุ่มฮิวอะ แล้ว item heal คืออะไรเกมต่อสู้ซอมบี้บ้าอะไรไม่มี item heal วะ งึด โอ้ไม่รู้ว่าจะอีกตั้ง31ตัว จะให้สู้ยังไงเนี่ย item ฟื้นพลังก็ไม่มี แล้วเลือดหายแล้ว มันมาทางไหน มันมาจากทางไหนโอ้เต็มบ้านครับ โอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โหอาหารสุดๆเฮ้ย